การปะทะกันเนี่ยเราก็มีความกังวลว่าจะบานปลายทองมันก็เลยปรับเพิ่มขึ้น คือถ้ามันจะมีเรื่องจริงๆอ่ะมันต้องขึ้นแบบกระชากลากถูแบบรุนแรงไงแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยพอดีมันมีกิมมิกนะมันมีเรื่องเข้ามาให้เก็งกำไรนะก็ไล่หน่อยแต่สักพักนึงเนี่ยมันขึ้นมาได้ขนาดนี้มันจะเกิดแรงเทขายทำกำไรตามจังหวะ ผมไม่ได้อยากให้ลงนะ มีอยู่แต่ดูทรงแล้วขึ้นมารอบนี้ไม่ได้คิดว่าจะทำ
อืม
all time high ทองในรูปของบาทอ่ะมันจะ
ครับ
all time high เอา เพราะว่าเวลาทองมันลงจากยอดอะครับใครที่เคยผ่านช่วงปี 2012 มาเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันลงมันลงได้นานมันไม่จำเป็นต้องรีบรอดูไปเรื่อยๆคืออันนี้พูดในฐานะคนที่เชียร์ขายไปตอนที่มันเทลงมาจาก
อา
3,000 เทลงมานะก็ยังไม่อยากเข้าเก็บอยากรอดูไปเรื่อยๆทองคำอาจจะกลับมาก็ได้นะครับคือสินทรัพย์อื่นๆมันฟองแตกไงคนอาจจะหนีไปที่ทองก็ได้
อย่างนี้ในระยะยาวยังคาดหวังกันได้ไหมครับพี่ปิงสำหรับทองคำ
ผมว่าเหนื่อยจะเหนื่อยมากขึ้นยกเว้นเงินเฟ้อต้องมาแรงจริง
ขออนุญาตไปเรื่องของ Asset Class ที่กำลัง ถูกจับต้องจับตามองจากทางนักลงทุนอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เองหรือว่าทองคำเองที่ขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาร้อนแรงในขณะนี้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยให้ไปในเรื่องของความตึงเครียดในสมรภูมิของทางรัสเซียแล้วก็ทางยูเครนครับพี่ปิงก่อนที่ทรัมป์จะก้าวเข้าสู่รับตำแหน่งในเดือนมกราคมปีหน้าน้ำหนักในเรื่องของตัวสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้พี่ปิงประเมินยังไงบ้างครับ Asset Class ต่างๆได้รับ ภาพของการสะท้อนออกมาเป็นยังไงบ้างไหมครับพี่ตอนนี้
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราไปดูกันตอนที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งแรกๆเนี่ย ทองกลับโดนกดดันนะครับทองโดนกดดันเนี่ยด้วยเหตุผลใหญ่ๆก็ มีการมองว่าหนึ่งนะครับถ้าทรัมป์มานะครับ อเมริกาก็จะมีเรื่องการขึ้นกำแพงภาษีดอลลาร์ควรต้องมีการแข็งค่าอันนี้ที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ย ด้วยนโยบายต่างๆของทรัมป์เนี่ยได้ทำให้เกิดเรื่องการขาดดุลงบประมาณเป็นจำนวนมากเขาเรียกว่าขาดดุลด้านการคลัง ถ้าขาดดุลการคลังเยอะก็แปลว่าต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเยอะฉะนั้นแล้วเงินเฟ้อจะมา bond yield ควรต้องพุ่งสูงนะครับการแข็งค่าของดอลลาร์กับการพุ่งขึ้นของ bond yield เนี่ย มันกลายเป็นปัจจัยกดดันทอง ถูกไหมนะครับเพราะว่าถ้าดอลลาร์มันแข็งค่า
ครับ
คือทองคำมันเป็นการเทียบ per ดอลลาร์ไง ถูกไหมฮะในเมื่อตัวส่วนมันมีการแข็งค่ามากขึ้น นะฮะเศษต่อส่วนมันก็ต้องน้อยลงนะครับแล้วในขณะเดียวกันถ้า bond yield พุ่งสูงขึ้นก็แปลว่าอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดมันมากขึ้นเนี่ยแทนที่เราจะเอาเงินไปวางไว้กับทองซึ่งมันไม่ได้มีปันผลไม่ได้มีดอกเบี้ยอะไรเนี่ย สู้เอาไปวางไว้ในพันธบัตรดีกว่าอันนี้คือ concept ง่ายๆนะ ฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ย เขาในช่วงต้นของการที่ทำมาเนี่ยเขาเลยไม่ได้มองว่าทองอาจจะเป็นเครื่องมือในการไป hedging หรือไปป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อแต่กลับมองว่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การแข็งค่าของดอลลาร์บวกกับอะไรบวกกับนโยบายของทรัมป์ ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีสงครามรัสเซียยูเครนจบภายใน24ชั่วโมงอะไรว่าไป เคลียร์ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเฮ้ยแรงผลักที่ทำให้ทองมันฟื้นขึ้นมาตลอดตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ 2024 เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความตึงเครียด เชิงภูมิศาสตร์ในหลายๆ ภูมิภาคของโลกนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องรัสเซียยูเครน แล้วเพราะว่าประเด็นของรัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้เกิดเรื่องของการสะสมทองคำเนี่ยเข้าเป็นทุนสำรองเป็นจำนวนมาก
ครับ
เห็นไหมครับเพราะว่าทุนสำรองในรูปของดอลลาร์ที่รัสเซียฝากไว้รวมไปถึงทองคำบางส่วนที่รัสเซียฝากไว้นะฮะ กับธนาคาร ผมไม่แน่ใจอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบศูนย์กลางการเงินการแลกเปลี่ยนของโลกที่อยู่ที่เบลเยียมอ่ะมันถูกยึดเอาไว้อเมริกาไปยึดเงินตรงนี้ไว้นะครับ ฉะนั้นรัสเซียก็ต้องมีการสะสมนะทุนสำรองในรูปแบบอื่นๆนะครับเช่นเดียวกับจีนก็สะสมทองมากขึ้น คือ point ที่ทำให้ทองมันขึ้นต้องยอมรับก่อนว่าตัวเร่งของมันก็คือสงครามรัสเซียยูเครน นะในที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วถ้าเกิด สงครามรัสเซียยูเครนมันมีวี่แววว่าจะจบเร็วทองมันก็โดนกดดัน อันนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้ช่วงแรกที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งอ่ะ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองมันเลยโดนคิวโดนเทลงมาเยอะ ซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมนะตอนคือมันจะมีวันหนึ่งที่เทลงมา60เหรียญน่ะ
ครับ
ผมก็อ๋อเลยอย่างเงี้ยต้องหนีละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา
อืม
นะครับมันมีประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนเข้ามาไงแต่ทีนี้อยู่ดีทองกลับข้างมาเนี่ยก็เพราะว่าอะไรก็ทรัมป์ยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง key สำคัญเลยนะที่ทองขึ้นนะคือทรัมป์ยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง
อืม
ในเมื่อทรัมป์ยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งนะฮะ คนวัยชราขี้เหงาอย่างโจไบเดนเนี่ยเขาก็ส่งท้ายทันทีนะครับด้วยการอนุมัตินะฮะเงินงบประมาณในการสนับสนุนยูเครนเนี่ยรอบใหม่ รวมไปถึงนะครับอนุญาตนะครับให้ยูเครนเนี่ย สามารถใช้ตัว missile นะฮะของที่อเมริกาส่งไปเนี่ยยิงข้ามพรมแดนไปยังรัสเซียได้ ไอ้เราก็ยังมี
ครับ
missile ของฝั่งอังกฤษอีกนาโต้ก็ต้องอนุญาตท่านในเมื่ออเมริกาอนุญาตใช่ป่ะ มันก็เลยกลายเป็นการจุดประทัดนะจุดประทัดจุดเริ่มต้นนะฮะระลอกใหม่ของสงครามระลอกใหม่
ครับ
รัสเซียเองนะฮะฝั่งปูตินก็มีการแก้กฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของ กฎเกณฑ์ในการใช้นิวเคลียร์ ก็กลายเป็นว่าแก้กฎเกณฑ์ก็พูดง่ายๆคือแก้ให้มันใช้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับการปะทะกันเนี่ยเราก็มีความกังวลว่าจะบานปลายทองมันก็เลยปรับเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็น
ครับ
แต่ย้ำว่า มันก็ได้แค่ไม่กี่ ไม่นานอ่ะสุดท้ายแล้วเมื่อทรัมป์ได้สาบานตนและเข้ารับตำแหน่งนะครับ เป็นประธานาธิบดีปุ๊บ สงครามรัสเซียยูเครนผมว่าจบเร็วเหมือนอย่างที่เขาประกาศไว้นั่นแหละนะครับ
อืม
ก็ ราคาทองก็อาจจะร่วงได้นะฮะก็ต้องระวังนะครับ
ครับอันนี้คนคาดหวังขึ้นจะไปทำถึง3,000หรือว่าทำ All Time High แถวๆน่าจะอยู่ประมาณ2,800อันนี้พี่ปิงคาดหวังไหมคาดหวังว่ามันจะมีโอกาสกลับขยับขึ้นไปไหม
ไม่ ผมว่าที่หน้าก็ลงแล้ว
อ้าวทำไมอะ <chuckles> ทำไมลงแล้ว
คือถ้ามันจะมีเรื่องจริงๆอ่ะมันต้องขึ้นแบบกระชากลากถูแบบรุนแรงไงแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยพอดีมันมีกิมมิกนะมันมีเรื่องเข้ามาให้เก็งกำไรนะอ่ะก็ไล่หน่อย แต่สักพักนึงเนี่ยมันขึ้นมาได้ขนาดนี้มันจะเกิดแรงเทขายทำกำไรตามจังหวะ นะครับแล้วผมคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญหลายๆเรื่อง จุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงถามว่าทำไมดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าลง ก็ เดาว่ามาจากยูโรที่ตอนนี้ค่อนข้าง oversold นะฮะน่าจะมีการดีดขึ้นมาแล้วทำไมยูโรต้องอ่อนจน oversold ด้วยไปโดนเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
เขียนไหมฮะ คุณเข้าใจความหมายไหมว่ามันมีเหตุการณ์ที่บีบทำให้
อืม
asset class หนึ่งๆเนี่ยมันไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยจนลึกมากเกินไป ฉะนั้นแล้วในสัปดาห์หน้ามันจะเกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงช็อตบางอย่างหรืออาจจะเป็นแค่การพักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย asset class ที่มันไปทางใดทางหนึ่งลึกๆมันจะตีกลับ อย่างเช่น
ครับ
คุณโซ่บอกว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้า มันจะมีอะไรเหรอผมก็บอกอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ไอ้ความไม่มีเนี่ยแหละ
อืม
มันจะทำให้ยูโรเด้งดอลลาร์แข็งดอลลาร์อ่อน
อืม
เช่นคำว่าไม่มีคืออะไร ก็คือรัสเซียยูเครนก็อาจจะไม่ได้มีการปะทะอะไรเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้ เขียนไหมฮะ คือตอนนี้มันไม่มีอะไรเห็นปะก็ยิง
ครับ
missile ข้ามไปข้ามมาแล้วก็มีการยิงสกัดเอาแล้วไงต่อ ใช่ไหมมันก็ price in ไง แล้วถ้ามันไม่ได้มีรุนแรงอะไรรุนแรงมากกว่านี้มันก็จะกลับข้างกันในช่วงระยะสั้นผมก็เลยเดาว่าที่หน้าทองคำก็ลง ผมไม่ได้อยากให้ลงนะ มีอยู่แต่ดูทรงแล้วขึ้นมารอบนี้ไม่ได้คิดว่าจะทำ
อืม
all time high นะครับ
อืมครับระยะยาวอืม
แต่ทองในรูปของบาทอะ ทองในรูปของบาทอะ
ครับ
มันจะ all time high เอาทองในรูปของบาทเพราะว่าบาทอ่อน นะครับ
อ๋อ ครับ อย่างนี้ในระยะยาวยังคาดหวังกันได้ไหมครับพี่ปิงสำหรับทองคำ
ผมว่าเหนื่อย จะเหนื่อยมากขึ้นยกเว้นเงินเฟ้อต้องมาแรงจริงนะครับแล้วก็เกิด bubble บางอย่างแล้วก็เกิดฟองสบู่แตก นะครับ
อืม
ก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นไหมอย่างที่เราเคยคุยกันครั้งที่แล้วก็ต้องรอกลางปีหน้าทองคำอาจจะกลับมาก็ได้ นะครับคือสินทรัพย์อื่นๆมันฟองแตกไง คนอาจจะหนีไปที่ทองก็ได้นะครับ
อืม จังหวะเข้าเก็บควรประมาณเท่าไหร่ดีครับพี่ปิงถ้าคนที่อยากสะสม
ผมว่าไม่ คืออันนี้พูดในฐานะคนที่เชียร์ขายไปตอนที่มันเทลงมาจาก
อา
3,000 เทลงมานะ
ครับ
ก็ยังไม่อยากเข้าเก็บ <laughs> อยากรอดูไปเรื่อยเพราะว่าเวลาทองมันลงจากยอดอะครับ ใครที่เคยผ่านช่วงปี 2012 มาเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันลงมันลงได้นาน มันไม่จำเป็นต้องรีบรอดูไปเรื่อย ก็อย่างที่บอกอะว่า ตัวแปรที่เร่งให้มันทำให้มันขึ้นมารอบนี้ได้ก็คือ สงครามรัสเซียยูเครนทำให้ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเก็บสะสมทองกันมากขึ้น ถ้าเกิดยูเครนรัสเซียแม่งจบเร็วล่ะ จบง่ายด้วยสมมุติจบง่ายจบเร็วมันจะเป็นไงอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเลย ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบแค่อารมณ์แบบ ส่งท้ายโจไบเดนน่ะ ครับ
อืมอืมครับครับครับถ้ามองในมิติของการ bet นี่คือน้ำหนักขาลงจะมากกว่าขาขึ้นเหรอครับสำหรับทองคำ
ใช่ใช่ ผมรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
อื
ยกอย่างแต่อย่างที่บอกนะยกเว้นเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นมานะครับแล้วบับเบิ้ลในสินทรัพย์การเงินมันแตก
ม
นะครับ แต่มันต้องเกิดเหตุการณ์นั้นก่อนทองอาจจะเว้าก็ได้